บานหน้าเลือกใช้เป็น เอ็กซ์ อี สามสิบ คู่หน้า เอ็กซ์ อี สิบห้า สามบานหลัง เอ็กซ์ อี สี่สิบห้า ซึ่ง เอ็กซ์ อี เนี่ยความหนาของเขานะครับตัว Zenith เก้า ชั้นครับเป็นตัวท็อปผ่าน Easy Pass ได้นะบานหน้า เอ็กซ์ อี สามสิบ นะ ใสๆเคลียร์เคลียร์ชัดๆแบบนี้ขนาดอยู่ในที่แสงไม่มากไม่ได้อยู่ข้างนอกนะครับถ้าอยู่ข้างนอกแสงจะสว่างกว่านี้ด้วยนะครับอ่าดูบานข้าง เอ็กซ์ อี สิบห้า นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มองเห็นแน่นอนอ่านี่งานติดตั้งของเราต้องชิดติดขอบเท่านั้นที่โซลาร์การ์ดศูนย์ตั้งฟิล์มระบบปิดปลอดฝุ่นเกษตรนวมินทร์รามอินทราเท่านั้นนะดูสีความสว่างของคู่หน้าและด้านหลังเห็นไหมครับถ้าอยากให้ได้แบบนี้สเปคนี้ผมว่าตอบโจทย์เลยหลังคาเลือกใช้เป็น True View ห้า ไม่ต้องติดม่านบังแดดเลยครับกันร้อนเอาอยู่แน่นอนวันนี้นะครับพามาพบกับ Tesla Y Juniper อีกแล้วนะครับที่เลือกโปรโมชั่นส่วนลด สามหมื่น บาทนะติดฟิล์มกรองแสงและ wrap ใสนะครับก่อนติด wrap ใส พี พี เอฟ Leader ของ Solargard นะครับก็เรียกได้ว่าขัดสีเคลือบสีเคลือบแก้วให้ด้วยนะครับและ Solargard แตกต่างจากแบรนด์อื่นยังไงมี Self Healing ครับแล้วก็ Glossy ความเงาของฟิล์มนะครับแล้วก็ในส่วนของ Hydrophobic นะครับแล้วก็ ยู วี เอส พี เอฟ สองแปดห้าบวกทำให้สีรถเดิมเนี่ยเวลาลอกออกแล้วไม่ซีดจางนะครับเห็นไหมครับความเงางามของตัวรถอ่ะมาดูงานติดตั้งเห็นไหม เหลี่ยมมุมตรงนี้นะครับสี่เหลี่ยมตรงนี้นะเนียบที่สุดเพราะว่าอะไรหนึ่งเราใช้คอมพิวเตอร์ในการตัดสองไม่ใช่แค่คอมพิวเตอร์ประสบการณ์ช่างในการยืดฟิล์มเราเลยเก็บชิดขอบตามมุมแบบนี้ทุกอย่างหมดเลยนะแล้วคันนี้เห็นไหมครับสีฟิล์มกรองแสงเท่ากันทั้งหมดนะครับต้องเลือกให้ดีมาปรึกษาเราได้นะอย่างเงี้ยลูกค้าอยากให้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันทั้งหมดบานหน้าเลือกใช้เป็น เอ็กซ์ อี สามสิบ คู่หน้า เอ็กซ์ อี สิบห้า สามบานหลัง เอ็กซ์ อี สี่สิบห้า ซึ่ง เอ็กซ์ อี เนี่ยความหนาของเขานะครับตัว Zenith เก้า ชั้นครับเป็นตัวท็อปผ่าน Easy Pass ได้นะบานหน้า เอ็กซ์ อี สามสิบ นะ ใสๆเคลียร์เคลียร์ชัดๆแบบนี้ขนาดอยู่ในที่แสงไม่มากไม่ได้อยู่ข้างนอกนะครับถ้าอยู่ข้างนอกแสงจะสว่างกว่านี้ด้วยนะครับอ่าดูบานข้าง เอ็กซ์ อี สิบห้า นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มองเห็นแน่นอนอ่านี่งานติดตั้งของเราต้องชิดติดขอบเท่านั้นที่โซลาร์การ์ดศูนย์ตั้งฟิล์มระบบปิดปลอดฝุ่นเกษตรนวมินทร์รามอินทราเท่านั้นนะดูสีความสว่างของคู่หน้าและด้านหลังเห็นไหมครับถ้าอยากให้ได้แบบนี้สเปคนี้ผมว่าตอบโจทย์เลยหลังคาเลือกใช้เป็น True View ห้า ไม่ต้องติดม่านบังแดดเลยครับกันร้อนเอาอยู่แน่นอนในส่วนของ wrap ใสเราดูกันไปเห็นเยอะแล้วว่างานติดตั้งของเราเป็นยังไงที่จริงๆที่จะโชว์นะครับว่าเฮ้ย สองหมื่น กว่าบาทกับ หนึ่งแสน บาทเนี่ยแตกต่างกันยังไงผมบอกเลยต่างมากๆที่หนึ่งเนื้อฟิล์มคุณภาพพลาสติกเนี่ยก็คนละแบบกันแล้วนะครับผมบอกเลยว่าเนื้อฟิล์มแบบนึงกับเกรดที่คุณภาพสูงเนี่ยเหลืองเนี่ยเหลืองช้ากว่าแน่นอนแล้วก็ในเรื่องของการกระแทกนะครับสองร้อยไมครอนความหนาคือความหนาที่ดีที่สุดแล้วนะครับเนี่ยดูสิเห็นไหม ว่าเยี่ยมมากๆดูครับเห็นไหมชิดติดขอบทุกอย่างเลยใครอยากได้งานเนียบๆแบบนี้ติดครั้งเดียวแล้วจบผมพูดตรงๆนะพี่จะใช้ wrap ใสแค่ปีเดียว พี พี เอฟ เนี่ยพี่เลือก สองหมื่น กว่าบาทแต่ถ้าพี่รักรถในส่วนของว่าเฮ้ยรถพี่มูลค่าขนาดเนี้ยเกือบสองล้านหรือสองล้านเนี่ย แล้วถ้าพี่อยากใช้นานๆห้าปีนะครับผมบอกเลยเลือก Solargard ไม่ผิดหวัง แต่ถ้าพี่มองในเรื่องของราคาโอเค ถ้าพี่อยากใช้ปีเดียว สองหมื่น บาทโอเคผมผมก็รับได้นะ ผมก็ติดได้เหมือนกันนี่นะครับตรงนี้ผมก็ติดให้ด้วยทั้งหมดเลยนะครับเป็น พี พี เอฟ หมดเลยแล้วดูครับความเรียบเนียนของเขาแบบนี้ติดเหมือนไม่ให้รู้ว่าติดแต่กันหินกันกระแทกได้จริง Wrap ใสต่างจากเคลือบแก้วยังไง พี พี เอฟ ต่างจากเคลือบแก้วยังไงนะครับหนึ่งเลยเคลือบแก้วไม่ได้กันรอย ไม่ได้กันกระแทกหินดีดมายังไงโดนสีตัวรถแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เคลือบแก้วเนี่ยช่วยให้ล้างรถง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มีความเงางามของตัวรถโดดเด่นกว่า พี พี เอฟ แน่นอน แต่ตัว พี พี เอฟ เนี่ยกันรอยกันกระแทกได้อย่างชัดเจนครับออกต่างจังหวัดหินอะไรพวกนี้นะครับหรือแม้แต่กระแทกแบบเบียดเบาๆกันได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับและที่สำคัญนะของเรานะถ้าเกิดอุบัติเหตุนะครับฟรีเปลี่ยนฟรีสองชิ้นให้นะครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับเห็นไหมครับใจใจกันไปเลยครับแล้วก็ที่สำคัญนะไม่สะดวกมาส่งรถ เอารถมาได้เลยนะครับผมแถมรถสไลด์ให้นะครับขามานะครับที่สำคัญที่เราที่เดียวเท่านั้นนะครับแทบจะที่เดียวในประเทศไทยและหนึ่งในสามในประเทศไทยแล้วกันที่เป็นห้องปลอดฝุ่นระบบปิดแบบนี้ล้างข้างในขัดข้างในนะครับแยกห้องและที่สำคัญโปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็ตัดข้างในห้องด้วยเหมือนกันเราเข้าใจลูกค้าครับว่าไม่อยากให้มีการเกิดฝุ่นมากที่สุดฉะนั้นเราเลยลดการเกิดฝุ่นให้น้อยที่สุดครับผมห้องแบบนี้มาใครที่รักรถนะครับพี่ๆหลายท่านเนี่ยเลือกผมผมก็พยายามถามพี่ๆหลายท่านนะครับเอ๊ะทำไมถึงเลือกผมครับพี่อันนี้สอบถามกันตรงๆหนึ่งเลยห้องระบบปิดครับสองผมบอกราคาชัดเจนโอเคไหมครับฟิล์มกรองแสงเพราะวันนี้ผมลดให้ สามหมื่น จริงๆและที่สำคัญผมมีตัวตนจริงๆรับประกันจริงๆไม่หนีไปไหนแน่นอนถ้าพี่ติดราคาถูกเกินไประวังอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องปิดร้านหนีด้วยนะครับอันนี้ผมไม่ได้ blame นะแต่อันนี้ให้ระวังนะครับผมอย่างเงี้ยใช้ไปเลยห้าปีเต็มผมเก็บขอบงานให้ทุกปีพอหลังติดเสร็จแล้วสองอาทิตย์ผมเรียกมา follow up ก่อนเด้งอะไรผมจะได้เก็บงานให้แค่นั้นเองครับไม่ต้องห่วงนะผมมีใบออกรับประกันให้ห้าปีเต็มฟิล์มกรองแสงแปดปีเต็มของ Solargard และที่เรานะครับขายแบรนด์เดียว Solargard นะครับพี่มั่นใจได้ว่าพี่ได้ฟิล์มของแท้แน่นอนมีใบรับประกันชัดเจนไม่ต้องห่วงครับทางเราเป็น dealer โดยตรงจากทาง Solargard และเป็นที่เดียวที่เป็นศูนย์ติดตั้งระบบปิดแบบนี้นะครับใครสนใจ add ไลน์มาครับ แอท ท็อปคาร์ แปดแปด หรือที่เพจ Solargard ศูนย์ติดตั้งฟิล์มระบบปิดปลอดฝุ่นเกษตรนวมินทร์รามอินทราหรือที่เพจเซนิตเพจนี้นะครับสองเพจนี้นะครับก็มีงานติดตั้งให้ดูมากมายนะครับไม่ต้องห่วงเลยครับผมจัดคิวให้อย่างดีและที่สำคัญผมไม่เร่งงานนะครับเพราะหนึ่งเลยผมอยากให้ลูกค้าได้รถเหมือนผมใช้งานเองนะครับผมรักในจุดนี้มากๆพี่ไม่ต้องห่วงผมดูแลรถลูกค้าเหมือนรถตัวเองแน่นอนอยากได้บริการดีๆแบบนี้ add ไลน์มาครับเดี๋ยวดูแลให้ แอท ท็อปคาร์ แปดแปด ครับ